มันมีส่ำนี้บ่
แน่ดินะ มันนอนไกลๆบ่ได้มันปวดหลัง อันนาไม่ต้องมาใกล้ไปตรงนู้น
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะทุกคนเบลก็อยู่ที่อุดรใช่ไหมล่ะที่เบลไลฟ์สดไปนั่นแหละทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่พักที่โรงแรมที่น้องอดินไปเจอพ่อเขานั่นแหละ ตอนแรกเบลว่าเบลจะไปอีกที่โรงแรมหนึ่งใช่ไหมก็เลยได้จอดรถแล้ว มันบางทีโรงแรมที่อุดรอ่ะมันไม่ค่อยมีที่จอดรถ เพราะว่าเพื่อนเบลก็พาขับรถไปใช่ไหมทุกคนเราก็เลยอยู่ใกล้ๆเนี่ยเผื่อน้องอดินอ่ะ จะถามหาเราหรือว่าน้องอนาจะร้องไห้หาเราจะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมาหลายรอบก็เลยอยู่ที่นี่เลย แต่ว่าเบลก็มีเพื่อนมาด้วยนะทุกคน เราก็เลยจองห้องอีกห้องหนึ่งที่อยู่ในโรงแรมเดียวกันนี่แหละ ก็น้องอดินน่ะก็เดินเดินไปไปมามาหาเบลที่อยู่ที่ห้องนะทุกคน ก็เลยพาลูกอะลงมาที่เซเว่นบอกว่าอยากกินขนมแล้วก็ลืมเอาแปรงสีฟันมาก็เลยไปซื้อแปรงสีฟันด้วยนะทุกคน แปรงสีฟันของเบลก็ไม่ได้เอามาของลูกก็ไม่ได้เอามายันแต่ว่าเฮาไปนั่งอยู่ในรถกินปากเฮามันร้อนแรงซะเหลือเกิน <laughs> ก็เลยไปซื้อแปรงสีฟันมาจ้ะทุกคนค่ะ อย่างน้อยในโรงแรมเขาก็มีแบบแชมพูยาสระผมหรือว่า ครีมอาบน้ำให้ไงทุกคนสบู่ก็มีจ้ะแต่ว่าแปรงสีฟันเขาไม่ได้มีให้เนาะเราก็เลยไปซื้อที่เซเว่นมา ก็ได้โออิชิมาด้วยทุกคนโออิชิรสเลมอนอร่อยอร่อย เด็กๆเขาก็เดินไปเดินมานะทุกคนหาพ่อเขาบ้างอะไรบ้าง แต่น้องอนนาน่ะตอนกลางคืนนอนกับใครไม่ได้อยู่แล้วแหละ น้องก็จะงอแงตอนคืนเขาก็ยังเด็กเนาะทุกคน ตอนนอนยังไงก็จะถามหาแม่ ไปเล่นได้แป๊บหนึ่งพอไม่เห็นเราก็จะถามหาเบลถึงบอกไงว่า ตอนนี้ลูกยังเล็กอยู่ก็ขอให้ลูกอยู่กับเราก่อนถ้าอะไรก็ตามนะว่าเขาโตขึ้นเขาเลือกได้เขาอยากจะทำอะไรก็ให้สิทธิ์ของเขาเต็มที่นะทุกคนเบลก็จะไม่ห้ามลูกหรอกเอาที่ลูกต้องการก็คือเป็นสิทธิ์ของลูกเลย ลูกๆอ่ะทุกคนยังไงเราก็เลี้ยงเขาได้แต่ตัวแต่ตอนนี้ณเวลาเนี้ยเรา สร้างเขามาด้วยความรักเบลก็อยากจะมอบความรักทั้งหมดที่เบลมีสร้างให้เขาโตขึ้นในแบบว่าถึงจะมันจะเป็นแบบนี้เบลก็จะเติมเต็มความอบอุ่นให้ได้อยู่แล้ว ก็จะไม่มีใครขาดไม่มีใครเกินนะทุกคน คือเราก็จะทำหน้าที่ของพ่อแม่ให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรที่มันต้องแบบว่า ลูกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่มีนะทุกคน แล้วตอนเช้าเราก็ตื่นขึ้นมาอาดินกับอานาก็มานอนกับเบลที่ห้องนะทุกคนก็ไม่ได้ไปนอนกับพ่อเขาตอนแรกเบลคิดว่าลูกก็จะไปนอนกับพ่อเขาใช่ไหมแต่ว่าไปเล่นได้แป๊บหนึ่งตอน2 ทุ่มเขาก็กลับมา2 ทุ่มก็กลับมาเบลก็เลยพา นอนแล้วก็เล่นแล้วก็นอนอบอุ่นมากเลยทุกคนเตียงก็คือแบบอู้ยนิ่มมากนุ่มมากอาดินบอกว่า หมอนนะก็นุ่มมากเตียงก็นุ่มมากทุกคนนอนไม่อยากจะตื่นเลยอดินพูดอย่างเงี้ยทุกคนดูน้องอนาแทบไม่อยากจะตื่นก็เลยพากันมาแปรงฟันตอนเช้าทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปทานอาหารเช้ากันแล้วก็จะเช็คเอาท์ออกอะเขาไม่เช็คไม่เกินเที่ยงเนาะทานอาหารเช้าเสร็จเดี๋ยวเบลก็จะกลับแล้วแหละทุกคนเพราะว่าเบลก็มีงานที่ต้องทำก็คือส่งของนั่นเองแล้วก็วันนี้เบลก็จะพาอาดินไปซื้อพวกรองเท้ากระเป๋าที่จะเตรียมตัวไปโรงเรียนด้วยนะทุกคนเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยมันกระชั้นชิดเกินไปตอนแรกว่าจะไปซื้อเตรียมไว้แต่ว่าก็มีอันนี้เข้ามาก่อนก็เลยไม่ได้ไปทุกคนก็เลยว่าเดี๋ยวไปซื้อวันนี้ไม่เป็นไรเบลก็นัด ให้เพื่อนไปพาไปแล้วนะทุกคนเราว่าจะไปที่โลตัสกันกับข้าวที่โรงแรมก็เป็น free breakfast นะทุกคนก็มีไส้กรอกไข่ดาวข้าวผัดข้าวต้มผัดผักอะไรเอ่ยแตงโมผลไม้สลัดมีหมดนะทุกคนป้าดสมพอใจฉันก็อยากกินให้มันเบิดนี่นะมันจะสิคุ้มค่าเงิน800 มันคุ้มค่าหน่อยนะทุกคนเบลเป็นคนที่กินเก่งอะไรที่มันเป็นแบบบุฟเฟ่ยังไงมันก็ต้องคุ้มค่านะ เบลก็เลยไปตักข้าวผัดมาให้ลูกนะทุกคนแล้วก็ไส้กรอกแล้วก็ไข่ดาวน้องอนาก็กินไส้กรอกกินข้าวผัดนิดนึงเลยทุกคนเขาไม่ค่อยกินเยอะแต่ว่าอดินน่ะเขาจะกินเก่งคุ้มค่ามากเพื่อนเบลนั่งอยู่ข้างๆบอกอดินคุ้มค่ามากอดินคุ้มค่ามาก คือเด็กบางคนน่ะทุกคนจะกินข้าวยากมากเลยนะน้องอนาก็ยังกินยากนะถ้าอันไหนที่น้องไม่ชอบนะน้องจะไม่ค่อยกินแต่ว่าถ้าอันไหนชอบก็จะกินอยู่แต่ว่าอดินก็คือชิมแล้วมันถูกใจถูกปากรสชาติถูกข้อนั่งกะสิยัดเอายัดเอาเหมือนแม่นี่แหละจ้ะ <laughs> แต่ว่าถ้าอันไหนไม่ชอบก็ไม่เอากินคำนึงแล้วซิมแล้วบ่ชอบก็จะบ่เอานะจ๊ะ นี่ก็คือตักเอาตักเอาใช่ไหมแล้วเบลตักไส้กรอกมาให้อานาน่ะ2อันน้องอานาบอกว่าหนูกินไม่หมดกินหมดแค่อันเดียวก็เลยอดินบอกว่าไม่เป็นไรเอามาให้หนูเลยเดี๋ยวหนูจะกินเองทุกคน <laughs> แล้วคราวนี้พอนั่งกินไปกินมารู้สึกว่าตัวเองนั้นจะอิ่มจ้ะก็เลยเอาไส้กรอกนะไปให้เพื่อนเบลเอานี่ป้าเพนน่ะกินด้วยหนูกินไม่หมด <laughs> ตอนแรกตะกะไงทุกคนว่าตัวเองอยากจะกินหมดสรุปก็คือกินบ่เบิดจ้ะ <laughs> ลูกไส้สันทานข้าวเสร็จอะไรเสร็จนะทุกคนเบลก็ได้การเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วก็มาแวะที่โลตัสที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะทุกคนที่ลงหนองบัวลำพูก็จะมีโลตัสแล้วช่วงเปิดเทอมเนี่ยก็จะมีชุดนักเรียนมีรองเท้ามีกระเป๋าขายเยอะแยะมากมายก็จะเป็นรองเท้าของเด็กแบบนี้นะทุกคนเป็นสีดำเพื่อนเบลก็มีประสบการณ์ส่งลูกไปโรงเรียนนะก็ถามกันนะจะใส่รองเท้าแบบใดอะไรยังไงแต่ยังไงก็ต้องซื้อ2คู่อยู่ดีเป็นสีดำกับรองเท้าผ้าใบยังไงก็ต้องมีชุดกีฬาเนาะบ้านเราส่วนใหญ่จะยูนิฟอร์มเยอะหน่อยรองเท้า กระเป๋าอะไรแบบเนี้ยรองเท้ากับสีขาวเนาะทุกคนแล้วก็ต้องเป็นแบบซูเปอร์แมนไอรอนแมนอะไรของเขาก็ไม่รู้นะเด็กๆเขาก็จะชอบอะไรแบบนี้ของเด็กผู้หญิงก็จะมีเอลซ่ามีตัวการ์ตูนมีอะไรไม่รู้มากมายเยอะมากทุกคนคนที่ตื่นตาตื่นใจมากที่สุดก็คือน้องอนาทุกคน <laughs> คือไม่ได้ไปโรงเรียนยังไม่มียูนิฟอร์มนะถ้าเป็นโรงเรียนบัตรนะลูกโรงเรียนอนุบาลเขาก็ใส่ธรรมดาแต่คนที่ตื่นเต้นมากที่สุดก็คือน้องอนาหนูจะเอาอันนี้หนูจะเอาเอลซ่าทุกคนสี่เอาสิเอาอันนี้จ้าจะเอาอย่างเดียวใส่ได้บ่ได้บ่รู้แต่ว่าเอาแล้ว <laughs> จะได้ใส่ไหมไม่รู้แต่ว่าอยากได้ก่อนเพื่อนทุกคนเบลก็เลยว่าเลือกให้พี่ก่อนอุ้ยร้องไห้จะอันนี้ทุกคนค่ะกลับมาถึงบ้านก็ต้องขอบคุณพี่เพนมากๆเลยนะคะที่พาเราทั้งไปทั้งกลับวันนี้ทั้งไปซื้อของก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆที่ไม่ทอดทิ้งกันในยามที่ยากลำบากเนาะวันนี้เบลก็เลยพาอดินมาตัดผมเนาะทุกคนเตรียมตัวที่จะไปโรงเรียนจ้าแต่ว่าใดๆก็คือคุณครูแป้งนะทุกคนส่งข้อความมาสวัสดีค่ะคุณแม่เขาบอกอย่างนี้นะทุกคนคุณครูแป้งบอกว่าสวัสดีค่ะคุณแม่ขอแจ้งเรื่องเลื่อนการเปิดเทอมนะคะขอเปิดวันที่9เปิดเทอมวันที่9ตอนแรกบอกเบลว่าวันที่7ใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็เลยส่งข้อความมาว่าเปิดวันที่9นะคะคุณแม่ ก็เลยพอดีเลยทุกคนเราก็จะมีธุระไปทำที่อุดรพอดีเราก็จะได้พาลูกอะไรไปด้วยแล้วก็จะมีเปิดเทอมวันที่9ก็พอดีแหละมีการตั้งตัวเตรียมตัวตัดผมตัดอะไรเรียบร้อยชุดเชิ้ตอะไรเราก็มีแต่ว่าเตารีดเฮาบ่ทันซื้อจ้ะเราก็จะไปซื้อเตารีดนำห้ามลืมเด้ใครก็ดีลืมเตือนเบลเด้อทุกคนว่าอย่าลืมซื้อเตารีด กลับมาถึงบ้านก็มาทำงานบ้านก่อนเลยทุกคนก่อนที่เราจะไปแพ็คของจดออเดอร์วันนี้เมื่อวานเบลก็ไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่ากว่าจะกลับมาบ้านรกมากแล้วเบลก็จดออเดอร์มันก็เยอะนะทุกคนเราก็ต้องจดไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะลืมบางคนโทรมาสั่งอย่างเงี้ย อันไหนที่มันตกหล่นใครที่ยังไม่ได้รับก็แจ้งเบลมาเลยนะทุกคนนะอันไหนที่มันแบบว่า ไม่ครบถ้วนอะไรเงี้ยสามารถแจ้งเบลมาได้เลยเบลพร้อมรับผิดชอบทุกอย่างแล้วก็จะส่งกลับไปให้ทุกคนเพราะบางสิ่งบางอย่างเบลเองก็ไม่ได้มีต้นทุนเยอะที่จะลงของเยอะๆเป็นพันชิ้นอะไรอย่างเงี้ยคือลงได้ทีละร้อยละร้อยนะทุกคนถ้ามันหมดไปก็ต้องรอเขาส่งมาประมาณ 3-4 วันอย่างเงี้ย ทั้งอาหารทะเลด้วยกุนเชียงด้วยแต่ปลาร้าน่ะก็คือได้เร็วอยู่หรอก ปลาร้าน่ะเพราะว่ามันอยู่สารคามกับภาคอีสานส่งแค่วันเดียวก็ถึงแล้วแต่ถ้าเป็นฉะเชิงเทราหรือว่าจังหวัดระยองอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะใช้เวลา3วันในการจัดส่งนะทุกคนแต่ก็รอก็ดีหน่อยเพราะว่าเบลก็จะส่งให้ทุกคนทีเดียว วันนี้ก็จะไปส่งของก่อนที่จะเข้าไปอุดรนะทุกคนก็มีธุระที่จะไปทำทุกคนก็รอดูแล้วกันว่ามันเป็นธุระอะไรเนาะทุกคนเบลก็จะมากวาดบ้านกวาดอะไรเรียบร้อยถูบงถูบ้านก่อนค่อยจะแพ็คของแบบชื่นตาชื่นใจ ถ้าเห็นบ้านรกๆอยู่อะแพ็คของบ่ได้เด้อจ้ามันขัดหูขัดตามาก ต้องเก็บกวาดให้มันเรียบร้อยก่อนก่อนที่เราจะแพ็คของค่ะ แต่ก็ดีนะทุกคนห้องเช่าเล็กๆอย่างเงี้ยเวลาที่เราทำความสะอาดมันก็ไม่กว้างมันก็บ่เมื่อยจ้าเฮ็ดแป๊บเดียวก็แล้วโซฟาเนี่ยสรุปเบลก็ได้ไม่ต้องเอาขาตั้งเลยทุกคนเบลก็กลัวว่าลูกจะตกเนาะแล้วเด็กๆเขาก็ชอบ เต้นกระโดดอยู่บนโซฟาทั้งลูกทั้งสองคนเลย กระโดดกระโดดอยู่บนโซฟายิ่งกว่าเล่นแบบว่าเขาเรียกอะไรเล่นเด้งดึงเด้งดึงอะทุกคนเขาก็จะชอบกระโดด ก็เลยว่าซื้อสว่านมาอย่างดีนะ ก็เลยไม่ได้ต่อขาโซฟาเลยทุกคน เอาให้เขาโตสักนิดนึงเนาะเราต่อไม่ผิดหรอกทุกคนเพราะว่าขาโซฟามันก็เป็นเหล็ก เราก็เก็บไว้อย่างดี แล้วก็ถึงเวลาเราค่อยต่อก็ได้ เผื่อว่าน้องอดินโตขึ้นเว้ยเป็นลูกผู้ชายจับสบานเก่งกว่าแม่อีกคิดเรื่องใดเอา <laughs> ทุกคนก็จะเลิศมากอยู่นะ ทุกปัญหาชีวิตมีทางแก้ไขเสมอนะทุกคนเราก็ต้องมีทางออกให้กับชีวิตตัวเอง แล้วก็มีความสุขไปกับมันในการใช้ชีวิตเนาะเบลก็จะมาถูบ้านทุกคนเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งที่เบลได้ทำงานบ้านนะการถูบ้านแบบนี้รู้ไหมทำไมเบลถูแบบนี้ คือเบลเอาไม้ถูพื้นมาถูแล้วนะ แต่ว่าเส้นผมหรือว่าฝุ่นอะไรเงี้ยมันจะเข้าไปอยู่ในตามซอก เวลาที่เราถูไปถูไปเงี้ยมันจะออกไม่หมด แต่ถ้าเราก้มลง แล้วก็เอาผ้ามาจับแบบเนี้ยแล้วก็กวาดพวกเศษพวกฝุ่นอะไรที่มันยังอยู่อะทุกคนมันจะกวาดออกได้หมด แล้วบ้านมันจะเอี่ยมแล้วก็สะอาดมากๆ แล้วพวกคราบอะไรดินน้ำมันหรือว่าสีที่ลูกเล่นตามพื้นอย่างเงี้ยเราก็ถูๆมันก็จะได้ออกทุกคนที่เดียวจบบ่ต้องมาแบบว่า ไม้ถูพื้นไปด้วยแล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาลูบอีกทีนึงโอ้ยหลายล่าหลายเรื่องหลายเล่าทีเดียวจบเลยจ้ะแต่ก็ก้มหน่อยปวดขาหน่อย ใครที่แบบว่าปวดเข่าปวดข้อเนี่ยจะค่อนข้างที่จะทำยากหน่อย แต่ว่าเบลบ่ทันปวดเนาะ <laughs> เบลก็เฮ็ดแบบนี้ไปสักก่อนรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะมันสะอาดดีนะทุกคนไม้ถูพื้นมันบ่เท่าใดแต่เราก็ถูไปเนาะทุกคนถูไปซื่อๆแต่ว่าเศษพวกเศษฝุ่นเศษฝุ่นมันก็ยังอยู่แต่ว่าถ้าถูแบบนี้มันจะเลิศกว่า สั่งของมาทุกคนแพ็คของแพ็คไปแพ็คมาโอ้ยกุนเชียงปลาสลิดหมดเหลือแต่แซลมอนกับอกไก่นะเดี๋ยวกุนเชียงปลาสลิดใครสั่งเบลก็ทยอยจัดส่งไปให้ใครที่รอหน่อยก็รอหน่อยเด้อทั้งเบลต้องเดินทางไปตรงนู้นทีกลับมาแพ็คของทีมันก็ ช้าเนาะทุกคนก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะปลาสลิดของเราก็เดินทางมาแล้วแหละทุกคนแล้วก็ พวกอาหารทะเลก็เดินทางมาแล้ว ที่เป็นปลากระพงทุบอะขายดีมาก แล้วก็หมึกกระตอยก็คือขายดีมากๆ ขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนมากๆเลยนะคะ แล้วก็จัดของจัดอะไรเรียบร้อยนะทุกคนก็มันก็จะวางให้มันเป็นระเบียบโต๊ะของเราก็จะเอาไว้แพ็คของอย่างเดียว แล้ววันนี้ที่เบลกลับมาถึงบ้านก็มีพี่สาวใจดีส่งของมาให้ ส่งมาหลายรอบมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ก็ส่งมาให้อีกหนึ่งกล่องเป็นเสื้อผ้านะทุกคนเป็นเสื้อผ้า นี่แหละที่ว่าพี่เขาใส่แค่ครั้งเดียวบางทีซื้อมาแล้วลองใส่แล้วไม่ชอบเงี้ยก็เอาไปเก็บไว้ก็เลยไม่ได้ใส่ แล้วตัวเมื่อก่อนตัวใหญ่ตอนนี้ตัวเล็กเนี่ยก็ไม่ได้ใส่เบลก็เลยส่งมาให้เบลเบลก็จะเอาไปซักแล้วก็มาใส่นะทุกคนนี่แหละก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเบลอาจจะมาเปิด รองเท้าที่เบลซื้อมาทุกคนเบลมาแวะซื้อที่แถวบ้านนี่แหละ มันก็จะมีครบเลย เพราะว่าเบลตอนที่เบลไปโลตัสน่ะ ไปซื้อใช่ไหม แล้วลงน้องอดินน่ะเท้าใหญ่มากทุกคน เบอร์ 33ใช้ยังแบบว่ามันก็ยังจะคับอยู่ก็เลยซื้อเบอร์ 34 ให้ทุกคนก็พอดีใส่ถุงเท้าเข้าไปแบบก็หลวมโตขึ้นอีกหน่อยก็ใส่ได้สักปีเนาะ34เนี่ยคู่ใหญ่มากเลยจ้าเท้าใหญ่มากลูกซ้ายสันก็ซื้อมา2คู่เป็นรองเท้าผ้าใบแล้วก็รองเท้าสีดำๆนะทุกคนใส่กับชุดนักเรียน แล้วที่โรงเรียนเขาก็บอกให้ซื้อเข็มขัดด้วยเบลก็ได้กระเป๋ามาด้วย ตอนแรกว่าจะเอากระเป๋า Angry Bird ที่ ใส่อยู่อิหร่านตอนนั้นอ่ะให้อดินก็เลยบอกว่ามันเล็กไปมันหนูไม่ชอบ แล้วก็เด็กป.1 อ่ะนะทุกคนก็จะต้องได้แบบใส่หนังสือเขียนหนังสือดินสอปากกาอีหยังก็ว่าไปเราก็ต้องใส่หนังสือก็เลยซื้อขนาดปานกลางมาให้ รวมค่าใช้จ่ายทั้งเบิดทุกคนหมดเงินไป800 800อะไรรู้ไหมลูกสาวอีกแล้วจ้าลูกสาว <laughs> เธอก็สิอยากได้คือกันแต่ว่าหนูก็จะเอาของเล่นจ้าโอ้ยซื้อขยะมาอีกแล้วเนาะ <laughs> ป้าเบลยังพูดเลยนะทุกคนโอ้ยไปทางใดก็ซื้อแต่ขยะมาเนาะ <laughs> ถ้าเห็นของเล่นปุ๊บจะกลายเป็นขยะทันทีเพราะเล่นแค่ชั่วโมงเดียวต่อไปมันก็จะเป็นขยะนั่นแหละจ้าเหมือนที่ป้าเบลพูดนะทุกคนก็จะมีทั้งชุดทั้งอะไรนะคะ ขอบคุณพี่สาวมากๆที่ส่งมาให้เป็นชุดเด็กเล่นนะทุกคนเป็นชุดที่น้องอนนาใส่โอ้ยคุณตื่นขึ้นมานี่คือจะถูกใจเพิ่นแห้งเอลซงเอลซ่าดิสนงดิสนี่เนาะน้องคงจะชอบมากป้าชุดนี้มันคือเมียฝรั่งแถมเมียเศร้าแถม <laughs> จะเป็นฝรั่งเมียเศร้าแล้วนะทุกคนเนี่ยเมื่อใส่แล้วก็จะดูหรูหรามากค่ะหรูหรามากเลยนะทุกคนชุดนี้ก็ไว้จะใส่นอนอะไรไปเนาะทุกคนกางเกงก็มีขอบคุณมากๆเลยนะคะชุดสวยมากๆเลยวันนี้ก็ซักพงซักผ้าด้วยนะทุกคนเอางานทำงานบ้านทีเดียวให้มันจบมันเสร็จก่อนแพ็คของเนี่ยตอนเย็นค่อยแพ็คก็ได้เบลก็ทั้งผัดปลาลงปลาร้าไว้ด้วยนะทุกคนก็ซักพงซักผ้าไปด้วยนะก็ตากพงตากผ้าผัดปลาร้าเรียบร้อยก็จะออกไปซื้อกระปุกใครที่ได้กระปุกฝาแดงก็อย่าเพิ่งเสียใจไปเด้อทุกคนกระปุกฝาใสๆน่ะ สินค้ากำลังเดินทางมายังมาบ่ทันฮอดจ้ะหาซื้อแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีเลยแถวบ้านเบลค่อนข้างที่จะมีร้านค้าขายพวกกระปุกอันเนี้ยน้อยมากเลยนะก็ต้องสั่งออนไลน์เอาต้องใช้เวลาเบลนี่แหละเป็นคนผิดเพราะว่าเบลก็ไปนู่นมานี่ลืมสั่งเงี้ยพอสั่งไปเขาก็มาส่งเขาต้องใช้เวลา3วันนั่นแหละทุกคนก็เลยต้องใช้กระปุกสีแดงไปก่อนแต่คราวนี้ไม่เลอะเทอะแน่นอนเพราะว่า เอาใส่ถุงก่อนแล้วก็รัดยางก่อนแล้วก็เอาใส่กระปุกนะทุกคนมันจะได้ไม่เลอะเทอะเนาะนี่แหละผักที่เราปลูกไว้เราก็มาอัปเดตกันหน่อยผักบุ้งก็เริ่มโตแล้วนะทุกคนคะน้าก็เริ่ม เหี่ยวเฉาตายเพราะว่าโดนแดดบ่ได้หดน้ำมือนึงตายเลยผักฉันพุ่นนะทุกคนค่ะ <laughs> ต้นมะละกอของเราจักใหญ่บ่ใหญ่ทุกคนค่ะแต่ว่ามะเขือเนี่ยก็คือชูคอขึ้นแล้วแตกใบขึ้นออกมาแล้วมะละกอเอ้ยคันบ่ขึ้นนี่ก็ได้ซื้อกินนี่ละเฮา <laughs> นี่ก็เป็นแชทของคุณครูนะคะทุกคนเขาก็บอกว่าวันที่9พฤษภาเปิดโรงเรียนของน้องอดินเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะสั่งสินค้าจากร้านสาวเบลก็ทักเข้ามาที่ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ